ก็สวัสดีนะครับ มาพบกับ ZM BomBay นะครับผมนะ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ ก็ไข่นะครับ 179 ฟอง 179 ฟองก็ประมาณ 10,000 ประมาณหมื่นต้นๆนะครับ มันจะมีจริงหรือเปล่าว่าผมเปิดไปเนี่ยจะ 2,000 ฟองแล้วนะ ธงไทยเนี่ยเขาบอกว่าต้องใช้ดวง แต่เราเปิดไปตั้ง 2,000 ฟอง 2,000 ฟองนะ แต่เขาบอกว่าต้องใช้ดวง เดี๋ยวเราไปดูอีกหมื่นกว่าบาท 179 ฟอง ว่าจะมีธงไทยหรือเปล่า ผมทักไปถามเขาเขาบอกต้องใช้ดวงนะครับ มันมีสิทธิ์ออกแต่ต้องใช้ดวง แต่ 2,000 ฟองที่เปิดไปมันก็เยอะพอสมควรน่ะ เราใช้จำนวนสู้ คือมันไม่ต้องใช้ดวง คือเราใช้จำนวนเยอะ เราใช้จำนวนเยอะ แต่เขาบอกต้องใช้ดวง คือ 2,000 ฟองอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องใช้ดวงแล้ว คือมันยังไงอ่ะ คือเราใช้แบบ เราใช้จำนวนสู้มันอ่ะ เดี๋ยวเหลือไปดูกันครับ ผมจะเปิดรอบสุดท้ายแล้ว สำหรับไข่นี้ เพราะมันขาดทุนเยอะครับ มันขาดทุนเยอะ ของแคสไฮก็ถูกลง ยูนิคก็ถูก คุมไทย คุมไทย ต้องใช้ดวง แต่ยังไม่เห็นออกเลย คนเปิดก็เยอะนะ หลายคนก็ไม่ออกนะครับ อ้าว เท้าโรมัน ได้เท้าโรมันเว้ย เท้าโรมันถาวรครับ เกือบ30,000 บาทเลยนะเนี่ย จบเลยครับ เท้าโรมันออกครับ ไม่คิดเลยว่ามันจะได้นะ อันเนี้ย พูดจริงๆนะ ไม่คิดเลย เฮ้ย ออก หรือว่าดวง ต้องใช้ดวง ดวงผมมาหรือเปล่า ดวงผมมาหรือเปล่า เลยต้องใช้ดวง เดี๋ยวไปเปลี่ยนแรก่อน ออกแล้วครับ ผมสบายใจแล้ว อย่างน้อยคลิปนี้ก็ไม่ขาดทุนนะครับ ท่านผู้ชม แต่ผมทำใจ ผมไม่ได้ทำใจว่าจะได้ด้วยนะ คือผมทำใจว่า จะเปิดให้ทุกคนดูนะครับ คือมันขาดทุนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า มันเละอะไข่เนี้ย แต่เสือกได้เท้าโรมันเฉย แปลกเว้ย โอ้ย ไปต่อครับ เหลืออีก150ใบ หรือว่าเราจะเลิกเปิดดีวะ ต้องใช้ดวงจริงๆครับ คนทักมาเพียบเลยได้ถาวรมา มันเปิดยากนะ มันเปิดยากแล้วมันแพงด้วยนะครับ แต่มันก็สมกับของอ่ะ ที่ ของมัน status สวยใช่ไหม มันก็เลยแพง เพราะว่ามันเปิดยาก ก็ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะได้ ไปต่อไปต่อครับ ไปต่อ ฝากกดถูกใจกดไลค์ให้ทีนะครับ นะ จะได้ทำคลิปแบบว่า เปิดอะไรที่มันแพงๆอ่ะผมทำให้ดูนะครับ เป็นกำลังใจมาก เม้นพูดคุยกันได้นะ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็ฝาก stream ไว้ด้วยนะครับ เวลา stream ก็ค่ำๆหน่อยอย่างเนี้ยครับผมก็เข้ามาพูดคุยพบปะกันได้นะ ขอ ตามหาโลตามหาคุม นะครับ คนทักมาเพียบเลยครับ พอได้เท้าโรมัน เพียบเลย คืออยากได้เป็นหลังอะ หลังอะไรก็ได้อะหลังโรมัน หลังคุมไทย หลังอะไรก็ได้สักหลังหนึ่ง มันจะออกคาคลิปนี้หรือเปล่าครับ ติดตามชมกันนะครับ หรือเอา อะไรก็ได้ที่มันเป็นของวันก็ได้ เอา3วัน 3วัน เปิดแบบชิวๆไปครับ ถ้าเกิดไม่ได้เท้าโรมันนะไม่ชิวนะ ก็ ใครสนใจเงิน M สนใจของต่างๆ ก็สามารถที่จะติดต่อผมได้นะครับ ผมประจำอยู่เซิร์ฟ 12 นะ ก็ฝากมาอุดหนุนกันได้นะครับ จะได้ มีกำไรมาทำคลิปนะครับ <laughs> มีกำไรมาทำคลิปแจ่มๆให้ทุกคนได้ดูนะ เพราะมันลงทุนเยอะ นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะ ส่วนมากจะออนค่ำๆนะครับ ถึงตี 3นะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ เหลือ 90 ฟองนะครับ จะได้อะไรอีกสักชิ้น ก็ตอนนี้คนกด ติดตามไว้ 2,000 คนแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้า มาสนับสนุนกันด้วยการกดติดตามนี่ก็ถือว่าสนับสนุนแล้วครับผมก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ จะทำไปเรื่อยๆนะ ขอหลังสักชิ้นหนึ่งได้ไหมวะ ไม่โลภเลยไอ้บอม มึงไม่โลภเลย เกินไปแล้ว มึงก็เกินไปแล้ว เกินไป เนี่ยถ้าเกิดไม่ได้เท้าโรมันถาวรมานี่ผมเครียดแล้วเนี่ย <coughs> เพราะลงทุนเยอะนะ ไม่ใช่น้อยๆอะ มันออกต้นๆก็ถือว่าฟุกมาก โคตรของโคตรของโคตรของโคตรฟุก ต้องเปิดแบบไม่คิดอะ เพราะผมทำใจอยู่แล้วว่ามันได้ยากครับ เต็มที่ก็ขาดทุนยับยุยี่ แต่พอมันมาแล้วก็ถือว่าโอเคครับ ถ้าเกิดได้หลังถาวรจะทำไงวะเนี่ย ก็ซื้อไข่มาประมาณ 100M ครับ 100M อีกชักชิ้นได้หรือเปล่า ขออีกชักชิ้นหนึ่ง ขอสักชิ้นหนึ่งจะได้ไหมเธอ ไม่เอาของวัน ช่วยฉันหน่อย จะได้ไหม จะหมดแล้วครับ เปิดรัวๆเนี่ย ถ้าเกิดไม่ได้เท้าโรมันมาเป็นไงครับ หงอย หงอย งอมแน่ครับ งอม เพราะชุดกับประดับก็ไม่ค่อยแพงครับ ชิ้นหนึ่งก็ 5,000 ชิ้นหนึ่งก็ 5,000 ก็หู 5,000 ก็ตกแล้ว 50 ฟอง มันยากด้วยนะ ถ้าเกิดไม่ได้ละเท้าโรมันหลังโรมันคุมไทยพวกเนี้ยตายยังเขียด เขามันจะแบบเดทเลยเดทสมอลเล่นะ ก็ฝากกดติดตามพูดคุยคอมเมนต์ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับนะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาพูดคุยกันใน stream หรือว่าติดตามกันอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ เนี่ยดูดิจะหมดแล้ว ถ้าเกิดไม่ได้เท้าโรมันนี่ผมงอมเลยนะวันเนี้ย คือแม่งลงทุน คืออยากทำคลิปอยากทำคลิปเฉยๆวันเนี้ย คือเราไอ้นี่ไว้แล้ว เราคิดไว้แล้วว่ายังไงก็ขาดทุนอยู่แล้วนะครับ ก็ได้เท้ามาอันนึงของวันเดี๋ยวค่อยเอาไปโละเอานะ ไม่ต้องไปคิดมาก ได้เท้าถาวรมาก็โหยถือว่าแพงด้วยครับสเตตัสนะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันนะ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้พูดคุยกันใน stream ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ